สวัสดีครับ มีน้องๆถามเข้ามากันเยอะแยะมากมาย ถามมาว่าเราจะสลับบัญชีเล่น ไลน์เรนเจอร์ ได้ยังไง ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วก็จะเข้าใจนะครับ เราก็จะทำได้นะครับ หนึ่ง กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ตั้งค่า กดตั้งค่าเสร็จแล้วเลื่อนขึ้นมา หาคำว่าแอป กดเข้าไปตรงแอป กดแอปเสร็จแล้วนะครับ แต่ละเครื่องไม่เหมือนกัน ก็ไปหาแอปที่เราโคลนมา อย่างของลุงนี่ลุงดูทั้งหมดแล้วก็เลื่อนขึ้น หาแอป ไลน์ที่โคลนมานะครับ นี่เจอแล้วอย่างนี้นะเห็นไหมฮะ หาแอป ไลน์ที่โคลนมาหาได้เสร็จแล้วปุ๊บ เข้าไป อ่าบอกกันก่อนแอป ไลน์ที่โคลนมาจะเป็น ไลน์แล้วมีสีแดงๆขีดล่างๆแดงๆนะครับ ต่างจากไลน์หลักนะไลน์หลักจะเป็นสีเขียวหมด กดเข้าไป เสร็จแล้วปุ๊บ กดเข้าไปตรงพื้นที่เก็บข้อมูล ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็กดล้างพื้นที่เก็บข้อมูล กดตกลง <coughs> ฟึบเสร็จแล้วกดออกมา แล้วเข้าไปที่ไลน์ ไลน์ที่โคลนนะครับ ไลน์ที่โคลนไม่ใช่ไลน์หลักนะครับไลน์ที่โคลนข้างบนนี้ ไลน์แดงๆนะปึ๊บ เข้าไปแล้วปุ๊บก็จะล็อกอินใหม่ ทีนี้ เราก็จะล็อกอินอีกหนึ่งบัญชีโดยการไปดู <coughs> โอ ที พี จากโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวลุงจะปิดเบอร์ไม่ให้เห็นเบอร์นะครับ แล้วก็เลขที่ใส่อ่ะอันนี้เป็นเบอร์ที่ลุงใช้เล่น ใครอย่าไปพยายามแฮกก็แล้วกันนะ เออ นะครับ <coughs> อ่ะพอได้เบอร์แล้วนะครับ ก็กดถูกที่คำว่าข้าพเจ้ามีอายุไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด ปีนะครับ แล้วก็กดลูกศรถัดไป แล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งรหัสยืนยันไปที่หมายเลขโทรศัพท์นี้ที่เราพิมพ์ลงไปเมื่อกี้นี้ แล้วก็รอ เอส เอ็ม เอส จากอีกหนึ่งเครื่องนะครับ เพื่อเป็นการล็อกอินในการเข้าไปใช้ พอได้ เอส เอ็ม เอส มาแล้วเราก็ใส่ เอส เอ็ม เอส ที่ได้มานะครับ ใส่เสร็จแล้วปุ๊บ เอส เอ็ม เอส ถูกต้องนะครับ ก็จะเลือกบัญชี Google อะไร อันนี้เราก็เฉย เราก็ให้มาดูทางด้านล่างนะครับ ก็กดข้ามขั้นตอนนี้ไป กดข้าม กดดำเนินการต่อนะครับ กดสีเขียวกำลังซิงค์ข้อมูลบัญชีก็ปล่อยให้ซิงค์ไปให้เสร็จ เสร็จแล้วก็จะเป็นการล็อกอินเข้ามาที่ ไลน์ นะครับ ล็อกอินเข้ามาที่ ไลน์ เสร็จแล้วเราก็ไปเล่นนะกดออกไป กดไปเล่นเกม ไลน์ Ranger นะครับ กดเข้าไปที่เกม ไลน์ Ranger แบบนี้ อันนี้ก็ทำการโหลดนะฮะ รอให้โหลดให้เสร็จ โหลดเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะล็อกอินอยู่บัญชีเดิมนะครับ ก็ให้ทำการกดตั้งค่าของในตัวเกมด้านล่างตรงนี้ครับ กดคำว่าเกม กดคำว่ายกเลิกการเชื่อมต่อ กดคำว่าตกลง กดล็อกอินสีเขียว กดตกลง กดลายสีแดงข้างล่าง เลื่อนขึ้นมาหาสีเขียวแล้วกดตกลง แล้วก็รอล็อกอินนะครับ อันนี้ก็จะล็อกอินตัวที่เราเข้าของลุง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการสลับบัญชี นี่ก็จะเล่นได้นะครับ ก็เรียบร้อยก็ล็อกอินฟ้าบนี่เห็นไหมฮะล็อกอินเรียบร้อยนะจ๊ะ เล่นได้ ถ้าเราอยากจะสลับบัญชีกลับไปเล่น ไอ ดี หลัก ไอ ดี หลัก ก็กดเหมือนเดิมที่ตรงตั้งค่าตรงนี้นะ ไอ ดี หลักปุ๊บกดกดตรงไหนกดเกมอ่าลืมกันยังกดยกเลิกการเชื่อมต่อปุ๊บกดตกลง แล้วก็เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาเป็นลายสองลาย ก็ให้เข้าหน้าลายบัญชีหลัก กดล็อกอิน เข้าหน้าลายบัญชีหลักปุ๊บข้างบน อันนี้ก็จะเป็นหน้าลายบัญชีหลักเฟิบกดเข้าไปมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี หลัก L level สิบนะจ๊ะ ก็เป็น ไอ ดี ลุงนั่นเอง นี่มาแล้วนะฮะ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ด้วยเป็นประโยชน์อะไรก็คอมเมนต์กันมาใครมาใหม่ ฝากกดติดตามกดถูกใจกันให้ด้วยนะครับ ฝากแชร์ด้วยแล้วกัน ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้ากับช่องลุงมานีชูใจสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ